ทั่วถิ่นทิศธงทองท้องถิ่นทั่วไทย แหล่งหนใดใกล้ไกลนั้น
สวัสดีครับ
พร้อมกันรวม
องค์การสืบสวนการทุจริต
กัน
และเครือข่ายเกษตรกรสยามพลแห่งประเทศไทย
ความ
ซึ่งเป็นผู้ดำเนินโครงการรวยปลดหนี้ด้วยพืชเศรษฐกิจ วันนี้ ดร.สุขอนันต์หรือกล้องภพวังสุนทร ดร.บ้านนอกที่พึ่งสุดท้ายของชาวฐานราก ในฐานะประธานโครงการได้ ไปเยี่ยมชมแปลงปลูกไม้พยุง จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ หรือ หนึ่งหมื่นสองพัน ต้น ในอำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูน ซึ่งได้ ปลูก ชุดแรกเมื่อสามปีที่ผ่านมา วันนี้เจ้าของสวนได้ พาชมไม้พยุง ที่ได้ปลูกสามปี ซึ่งมีลักษณะของการแตกลายที่เข้าแก่นแล้ว ไม้สามปีได้มีการทดสอบเจาะ ที่ผ่านมาพบว่าเริ่มเข้าแก่น ไม้พยุง ไหหลำซึ่งเป็นไม้เศรษฐกิจ เป็นไม้ที่ถูกต้องตามกฎหมายของไซเตส สามารถส่งออกได้ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ประเทศ ทั่วโลกที่เป็นสมาชิกของไซเตส โครงการรวยปลดหนี้ด้วยไม้พยุงไหหลำ ของเรา พร้อมที่จะ พลิกฟื้นให้พี่น้องประชาชนและเกษตรกรไทย สามารถที่จะปลดหนี้ สามารถที่จะมีฐานะร่ำรวยเป็นมรดกให้ลูกให้หลาน สิบปีก็สามารถที่จะเริ่มตัดขายได้ สามารถส่งออกได้ ไม้ทุกต้น มีใบกำกับที่ถูกต้องตามกฎหมาย ที่ขึ้นทะเบียนแปลงปลูกเรียบร้อย กับไซเตส คือกรมกรมวิชาการเกษตร ของประเทศไทย องค์การสืบสวนการทุจริต ที่พึ่งสุดท้ายของชาวฐานราก
การโกงชาติไทยที
ขอบคุณครับ
จงอย่าได้มีคอร์รัปชัน ชาติจะยิ่งใหญ่และไปไกลเกินที่ฝันไทยทุกท่านทุ่มเททั้งทวน จิตอาสาทำงานเพื่อชาติไทย อยู่หนใดตั้งใจล้วน เพื่อประชาราษฎร์ไม่ยอมให้คอร์รัปชันก่อกวนองค์การสืบสวนการทุจริต